ชมข่าวกีฬากันต่อครับไปกันที่เจ้าวิวกุลวุฒิวิทิตสารก็คว้าแชมป์แบดมินตันชายเดี่ยวไทยแลนด์โอเพ่นครับ การแข่งขันแบดมินตันในระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ห้าร้อยรายการโตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์โอเพ่นชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัลรวมประมาณสิบห้าล้านบาทครับและก็คะแนนสะสม qualify โอลิมปิก โดยแข่งขันกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับชายเดี่ยวในรอบชิงชนะเลิศกุลวุฒิวิทิตสารมือสองของรายการและมือห้าของโลกพบกับลีชุกยิวมือสิบเจ็ดของโลกจากฮ่องกงคู่นี้เคยเจอกันมาสองครั้งนะครับเป็นวิวนั้นเอาชนะได้ทั้งหมดในรายการไฮโลโอเพ่นสองพันยี่สิบเอ็ดและสองพันยี่สิบสองนะครับในแมตช์นี้กุลวุฒิได้เสียงเชียร์จากแฟนกีฬาที่เข้ามาชมเกือบเต็มความจุของสนามใช้เวลาสามสิบแปดนาทีนะครับเอาชนะคู่ต่อสู้จากฮ่องกงไปไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับ สองต่อศูนย์เกมยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองและยี่สิบเอ็ดต่อสิบคว้าแชมป์พร้อมรับเงินรางวัลไปประมาณหนึ่งล้านบาทครับ กุลวุฒิวัยยี่สิบสองปีก็กลายเป็นนักตบลูกขนไก่ชายไทย คนที่สี่นะครับที่คว้าแชมป์ประเภทเดี่ยวต่อจากสมพลภูเกษมกิจบุญศักดิ์พลสนะและธนงศักดิ์แสนสมบูรณ์สุขครับ
ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็อย่างอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆชาวไทยที่มาส่งกำลังใจที่อินดอร์แล้วก็ที่รับชมทางบ้านนะครับก็แน่นอนครับเล่นในบ้านก็เป็นอะไรที่อยากลงแข่งอยู่แล้วแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ลงแข่งก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนครับ
ไปต่อกันที่คู่ผสมรอบชิงชนะเลิศนะครับเดชพลพัววรานุเคราะห์และทรัพย์ศรีแต้รัตนชัยคู่มือหนึ่งของรายการและคู่มือสองของโลกพบกับคิมวอนโฮกับจองนาอึนคู่มือห้าของรายการและมือเก้าของโลกจากเกาหลีใต้คู่นี้เจอกันมาสองครั้งคู่ของไทยชนะในรายการเจแปนโอเพ่น เมื่อปีที่แล้วครับก่อนจะมาแพ้ในรายการอินโดนีเซียโอเพ่นในปีนี้โดยเกมแรกบาสและปอป้อนั้นประสานงานได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปก่อนนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด จากนั้นเกมที่สองคู่ของเกาหลีใต้พยายามดึงเกมไม่รีบบุกปล่อยคู่ของไทยตีเสียเองและเอาชนะได้บ้าง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า นะครับจากนั้นเกมตัดสินคู่ของไทยพยายามบุกเพื่อทำคะแนนและมีโอกาสปิดแมตช์แต่ทำไม่ได้ซึ่งแต้มสุดท้ายนั้น เอ็นแบดมินตันของ ปอป้อขาดเจ้าตัวรีบวิ่งไปเปลี่ยนไม้แต่ไม่ทันแล้วนะครับแพ้ไป ยี่สิบต่อยี่สิบสอง ทำให้คู่ของไทยแพ้เกาหลีใต้ไป หนึ่งต่อสอง เกมก็ได้รองแชมป์ในรายการนี้ครับ ไปต่อกันที่หญิงเดี่ยวนะครับอันเซยองมือวางอันดับหนึ่งของรายการและมือสองของโลกจากเกาหลีใต้พบกับเหอปิงเจียวมือห้าของโลกจากจีนผลปรากฏว่าอันเซยองวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เกมนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า อันเซยองก็คว้าแชมป์หญิงเดี่ยว Thailand Open นะครับพร้อมเงินรางวัลประมาณ หนึ่งล้านบาทและเป็นแชมป์รายการที่สี่ของเธอในปีนี้ต่อจากอินเดียโอเพ่นอินโดนีเซียมาสเตอร์และออลอิงแลนด์โอเพ่นครับ ส่วนหญิงคู่นะครับ คู่พี่น้องของไทยนะครับคู่พี่น้องเอี่ยมสะอาดเบญญาภาและนันทการเอี่ยมสะอาดมือสิบสองของโลกนะครับในชุดขาวดวลกับคิมโซยองและกงฮียองคู่มือเจ็ดของโลกจากเกาหลีใต้เกมแรกเป็นคู่เกาหลีใต้ครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไปก่อนนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบสามจากนั้นเกมที่สองยังเป็นคู่ของเกาหลีใต้ที่ทำแต้มทิ้งห่างแม้ว่าคู่พี่น้องเอี่ยมสะอาดจะพยายามทำแต้มไล่แต่ไม่ทันครับจบเกมเกาหลีใต้ก็ปิดเกมไปในเกมที่สองนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดสรุปผลการแข่งขันนักกีฬาไทยก็ได้ มาหนึ่งแชมป์จากชายเดี่ยวแล้วก็รองแชมป์สองรายการจากคู่ผสมและหญิงคู่นะครับ